กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ LieFernX Studio เช่นเคยนะครับผม ก็อยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาจะออกมาบอกว่าที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายเดือน มันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ผมก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆ มันก็มีหลายหลายเรื่องเนาะ ทั้งเรื่องมีปัญหานิดนึงนะ แล้วก็เรื่องเรียนต้องเคลียร์งานอะไรพวกนี้เนาะ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะออกมาบอกแค่นี้เนาะ ก็ช่วงนี้ก็ว่างๆอยู่ ผมก็จะพยายามหาคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ก็จะพยายามหามอดต่างๆมาให้ทุกคนได้เอาไปลองเล่นลองใช้เพื่อความสนุกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมคนนี้ที่ยังไม่ดังนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย